สวัสดีนะคะ พบกับ Resilience Trader ค่ะ วันนี้นะคะก็นำตอนใหม่มาเสนอนะคะ ชื่อตอนว่าเก่งหลังกราฟก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่งนะคะที่เราเนี่ยคิดมาแล้วว่าเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์แล้วก็มุมมองจากการที่เทรด setup ของเราเนี่ยเอามาแบ่งปันความรู้แล้วก็องค์ประกอบมุมมองต่างๆ ให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็น แล้วก็ได้นำไปต่อยอดแล้วก็พัฒนาหน้าเทรดของตัวเองนะคะ เก่งหลังกราฟทำไมเราต้องเก่งหลังกราฟนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยทั้งหน้ากราฟ แล้วก็หลังกราฟเนี่ยเราต้องเก่ง แต่ว่าถ้าเกิดใครยังหน้ากราฟก็เหมือนตอนที่เราเทรดจริงๆอะนะคะ ก็คือตอนที่เป็นช่วงแบบ live trade ที่เคยแชร์ไปก่อนหน้านี้เนาะ ถ้าช่วงที่หน้ากราฟเนี่ยตอนที่เราเข้าเทรดเนี่ยเราอาจจะยังไม่เก่งยังไม่แม่นยังความรู้ยังไม่สามารถที่จะเรียบเรียงออกมาใช้ ตอนที่เทรดได้ดีเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยขาดการฝึกฝน เราขาดการวิเคราะห์เราขาดการทำการบ้านเราขาดการ backtest อะไรอย่างนี้เนาะทีนี้ เราจะแก้ไขยังไงให้เราไปเก่งหน้ากราฟให้ได้ก็คือเราต้องเก่งหลังกราฟก่อนโอเคปะคือกราฟที่มันเฉลยไปแล้วเนี่ยเราจะต้องสามารถวิเคราะห์วิจารณ์ให้มีความชัดเจนได้ว่าอ๋อเรามองผิดตรงนี้อ๋อเรามองแบบนี้อ๋อมันมีมุมมองตรงนั้นอ๋อมันมีความรู้ตรงนี้อันนี้มันคือเก่งหลังกราฟซึ่งเวลาที่เขาขิงกันในโซเชียลอะไรเงี้ยเฮ้ยคนนี้มันเก่งหลังกราฟนี่หว่าก็คือกราฟเฉลยไปแล้วแล้วก็เพิ่งมาโพสต์เพิ่งมา โชว์ว่าแบบฉันได้เข้าออเดอร์ฉันได้จุดสวยฉันได้ปลายไส้คือไม่ต้องไปสนใจนะคะ เก่งอะไรก็ขอให้มันเก่งสักอย่างหนึ่ง อันเนี้ยก็คือมาแชร์ความรู้แล้วก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไปต่อยอดแล้วก็ทำหน้าเทรดของตัวเองเนี่ยให้เป๊ะให้ปังให้มันแบบพอร์ตฟ้าอะไรอย่างนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าวันนี้จะเป็น ในส่วนของ US 30 นะคะหรือว่าดาวโจนส์นะคะ เทรดในวันที่แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นวันที่ 4 เดือนมีนาคม 2567 นะคะก็เทรดคู่ US 30 หรือว่าดาวโจนส์นะคะ ได้ไม้ในช่วง sell ลงมานะคะเรา sell ลงมานะในช่วง 39086 แถวนี้นะคะทำไมเราถึงมองหน้า sell วันนี้ก็จะมาเฉลยว่าองค์ประกอบอะไรที่ทำให้เรามองหน้า sell ในจุดนี้นะวันนี้ทำกราฟมาเรียบร้อยแล้วทำกราฟหมายถึงว่าตีแนวรับแนวต้านตีนู่นตีนี่อะไรอย่างเงี้ยมาเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าครั้งหน้าก็จะพาไปดูเหมือนกันพาไปดูแบบทำกันสดๆเลยว่า จะมองมุมไหนยังไงอันนี้ก็เอาเป็นแบบ เป็นคร่าวๆไปก่อนเนาะโอเค ทีนี้นะคะก็เข้าในจุดนี้เพื่อนๆจำไว้สักนิดนึงนะคะก็คือเราเข้าใน39086แถวๆนี้นะคะแล้วก็ SL เนี่ยอยู่ที่ 9099 ทำไมเราถึงเข้าจุดนี้ แล้วทำไมพอเข้าปุ๊บเนี่ยน้องถึงอะไรคะ น้องถึงทิ้งดิ่งลงมาแบบนี้ มุมมองอะไรอ่านกราฟแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูพาไปชม แล้วก็มาวิเคราะห์วิจารณ์กัน ขออธิบายนิดนึงก่อนนะคะ อันนี้คือกราฟที่เราทำมาเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็คือตีแนวอะไรของเรามาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ดูว่าโครงสร้างเป็นยังไงแบบไหน เดี๋ยวเราจะค่อยๆอธิบายนะคะ ทีนี้เราอยากจะบอกว่าถ้าคนไหนที่ยังเทรดได้โดนๆ ก็คือได้บ้างเสียบ้างอะไรเงี้ย เพื่อนๆจะต้องมามอนิเตอร์ตอนที่เพื่อนๆเนี่ยโดน SL เยอะๆ มามอนิเตอร์ยังไงก็คือทำ journal trading นะคะ โดยการที่จดเนี่ยทำแบบประมาณนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยทำแบบที่เราทำเนี่ยว่าทำไมเทรดเนี้ยเราถึงแพ้เราถึงพังนะคะ แล้วเพื่อนๆก็เรียนรู้จากที่เราทำ journal trading ของเราเนี่ยเอาไว้ว่าอ๋อมุมนี้มันต้องมองแบบนี้ อันนี้ต้องวิเคราะห์แบบนี้ ตรงนี้อย่าลืมอะไรเงี้ย มันจะค่อยๆส่งเสริมความรู้แล้วก็การเรียบเรียงเอาไปใช้หน้างานเนี่ยได้ดีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเวลาที่เราไปใช้หน้างานเนี่ยบางทีสมองเนี่ยมันถูกกดดันด้วยเวลาเนาะ การ live trade หรือว่าการเทรดสดจริงๆเนี่ยบางทีมันถูกกดดันด้วยเวลา มันทำให้เราเนี่ยคิดไม่ทันหรือว่าคิดไม่ได้หรือว่าตกหล่นหรือลืมอะไรไปนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะการที่คุณมาทำ Trading Journal แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นไม้ที่ได้กำไรหรือว่าไม้ที่ขาดทุนเนี่ยมันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเรียบเรียงความรู้ได้ดีมากๆขึ้นเรื่อยๆนะคะ อย่าพยายามขี้เกียจนะ คือขี้เกียจไม่ต้องพยายามก็ได้ โอเคปะ คือคุณต้องจดนะ แล้วคุณถึงจะจำ ถ้าเกิดคุณแบบปล่อยผ่านว่าแบบไม้นี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉัน SL เพราะอะไรอะไรเงี้ย มันจะทำให้ความรู้ที่คุณเรียนมาไม่ว่าจะสำนักไหนก็แล้วแต่เนี่ย มันจะไม่ถูกเรียบเรียงออกมาใช้หน้างาน โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เก่งหลังกราฟ หน้ากราฟก็ต้องเก่งหลังกราฟก็ต้องเก่ง แต่ถ้าไม่เก่งหน้ากราฟเนี่ยมาเก่งหลังกราฟก่อน โอเคปะอ่ะ วันนี้นะคะก็มาดูนะ setup นะคะ จะขอเขียนสักหน่อยนะ โอเค อันนี้ก็คือจะเป็นวันที่เข้าเทรดนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ใน time frame 1 ชั่วโมงนะคะ นี่นะคะ เราอยู่ใน time frame 1 ชั่วโมงดูตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นหน้าเป็นคู่นะคะ เป็นคู่ US 30 นะคะ หรือว่า Dow Jones นะคะ อันนี้เราจะเห็นแล้วนะคะว่าน้องทำอะไรคะ ตรงนี้น้องทำ high ขึ้นไปใช่ไหมตรงนี้น้องทำ high ขึ้นไปแล้ว เพราะฉะนั้น high ถัดมาที่ต่ำกว่า high เดิมคืออะไรคะ คือ lower high ถูกปะ เพราะฉะนั้นอะเราก็เลยขีดเส้นนี้ เห็นไหมคะ เราก็เลยขีดเส้นนี้ว่าน้องทำอะไรแล้วคะ น้องทำ lower high แล้ว lower high เป็นพฤติกรรมของฝั่งไหนคะ ของฝั่ง sell หรือว่าฝั่งอะไรคะ ฝั่ง downtrend พูดแบบนี้ก็ได้นะอยู่ในพฤติกรรมของฝั่ง downtrend นะคะ ทีนี้พอเห็นพฤติกรรมของฝั่ง downtrend แล้วเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นเส้นในแนวเป็นเส้นhorizontal นะคะ หรือว่าเส้นแนวนอนเนี่ยในส่วนที่เป็นอะไรคะ 39077 แล้วก็ 39100 ใช่ไหมอาจจะเห็น 2 เส้นนี้ เวลาที่เราตีแนวรับแนวต้านนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะตีเป็นโซนนะคะเราจะตีเส้นคู่แบบนี้ เราจะไม่ได้ตีเดี่ยวๆแบบนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอันนี้คือโซนที่เราจะเข้าอันนี้จะเป็นโซนที่เรามอนิเตอร์อยู่นะคะ เป็นโซนที่เราโฟกัสอยู่ อันนี้จะเป็น เทคนิคส่วนตัวเนาะ อันนี้จะเป็นเทคนิคส่วนตัวนะคะ ใครจะนำไปใช้ก็ยินดีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครชอบตีเส้นเดี่ยวเนี่ย อันนี้ก็คือแล้วแต่ ทำไมถึงตีเส้นแนวรับแนวต้านในส่วนนี้ ทำไม เพราะว่านะคะ อุ้ย สักครู่นะ ทำไมถึงตีแนวรับแนวต้านในส่วนนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้นะคะมี base แล้วก็มีการย้อน test นะคะ มีการย้อน test เห็นไหมแล้วก็มีการ จิ้มไส้ลงมามีปลายไส้ลงมา แล้วก็ test ขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ทิ้งตัวลงมา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงเนี้ย ในส่วนที่เป็นแนวรับโซนนี้นะคะ ในส่วนที่เป็นแนวรับโซนนี้เราจะเห็นว่าน้องเขาเนี่ยถูกอะไรคะ ถูก swap เรียบร้อยแล้ว swap คืออะไร เดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายในคลิปต่อๆไปนะคะ ตรงนี้จะเห็นว่าน้องเขา swap เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นจากแนวที่เคยเลยคะ จากแนวที่เคยรับอยู่ใช่ไหมคะ อันนี้คือรับอยู่ไหมรับอยู่เพราะว่าอะไรคะ เขาทิ้งตัวลงมาแล้วก็ทำไมคะ ดีดตัวขึ้นไป เขาทิ้งตัวลงมาแล้วก็ดีดตัวขึ้นไป อันนี้ก็คือเป็นแนวรับถูกไหม อันนี้คือ basic ง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็มีการทิ้งตัวลงมาอาจจะทิ้งเลยในช่วงนี้ ในช่วงที่เป็นโซนสักนิดนึงนะคะ อันนั้นก็ไม่เป็นไรเนาะ แล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นไป แต่ว่าในการดีดตัวกลับครั้งสุดท้ายเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรคะ ทำ higher high ได้ สิ่งที่เขาทำยังคงเป็นอะไรคะ ยังเป็น lower high อยู่ แล้วเขาก็เบรกโครงสร้างลงมาจากขาอะไรคะ จากขาขึ้นจากฝั่ง uptrend เบรกโครงสร้างเกิด CHoCH ขึ้นมา change of character ใช่ไหมคะ เกิดเป็นอะไรคะ ฝั่ง downtrend ฝั่ง downtrend ตรงนี้เขา change character เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะโฟกัสในส่วนที่เป็นอะไรคะ ฝั่ง S เราจะโฟกัสในส่วนที่เป็นฝั่ง S ยังไม่พอตรงนี้เราก็จะได้เลยแล้ว เราจะได้แนวรับ เราจะได้แนวรับ ที่กลับเป็นแนวต้านหรือเขาเรียกว่า swap zone ใช่ไหมคะ swap zone หรือ flip zone นะคะ ตัวเดียวกัน แค่คนละสำนักเขาเรียก แค่คนละ คล้ายๆกับว่าทฤษฎีหนึ่งเรียก flip zone ทฤษฎีหนึ่งเรียก swap zone นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจว่า flip zone หรือว่า swap zone เนี่ยก็คือการที่เปลี่ยนแนวรับเป็นแนวต้าน หรือว่าเปลี่ยนจากแนวต้านเป็นแนวรับนะคะ ตรงนี้ก็คือเกิด flip zone เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้จากที่เคยเลยค่ะ จากที่เคยรับจะกลับเป็นเลยคะ จะกลับเป็นแนวต้าน แล้วก็อันนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าใน time frame นะ อันนี้เราจะไม่เห็นนะ เพราะว่าเราเนี่ยทำกราฟมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือใน time frame อันนี้เป็น additional information นะคะ ก็คือใน time frame month กับ week กับ day เนี่ย US 30เนี่ย ใน time frame month นะคะ แล้วก็ week แล้วก็ day นะ เป็น up trend เป็น up trend ชัดเจนนะคะ เป็น up trend ก็คือปิดปี้ปิดปี้ปิดขึ้นไปแบบนี้ เป็น up trend ชัดเจนนะคะ แต่ว่าใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย มีการทำ lower high แล้ว แล้วก็ทำ lower low แล้ว อันนี้จะเป็นพฤติกรรมในฝั่ง S นะคะ อาจจะเป็นพฤติกรรมในฝั่ง S เพราะฉะนั้นเราก็จะ remark เอาไว้ทั้ง 2 ข้อนะ เราจะ remark เอาไว้ทั้ง 2 ข้อ อ้าวแล้วทำไมอันเนี้ยถึงตัดสินใจที่จะอะไรคะเทรด sell ใช่ไหม เพราะว่าตรงนี้นะคะ จากที่เขาเกิด swap zone เรียบร้อยแล้วเนี่ย ตรงนี้จะเป็น key level ที่สำคัญ อาจจะเป็น key level ที่สำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นการที่น้องขึ้นมาย้อน test อีกรอบหนึ่งจะเห็นว่าเห็นไหมคะ อาจจะเห็นว่าน้องทำไมคะ มีการ drop ลงไปเกิด engulf engulf คือแท่งนี้นะคะเกิด engulf เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นโซน sell ที่สวยงาม และเขายังคงพฤติกรรมเลยคะในฝั่งที่เป็น sell อยู่ เพราะว่าเขาไม่ได้ break high นี้ เขาไม่ได้ break high นี้ขึ้นไปทำ high ที่สูงขึ้น การทำ high ที่สูงขึ้น จะเป็นพฤติกรรมของฝั่ง buy จะเป็นพฤติกรรมของฝั่ง buy เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ การที่น้องเนี่ยขึ้นไป test ในโซน key level แล้วไม่สามารถที่จะเบรกขึ้นไป swap กลับถูกไหมคะ อันนี้คือเป็นแนวต้าน เพราะฉะนั้นเขาทำหน้าที่ต้านได้ทำไมคะ สุดยอด ได้ดี ได้โอเค เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ก็เลยมองว่าเป็นฝั่งในหน้า sell การที่น้องขึ้นมา test อีกรอบหนึ่งนี้ เราก็เลยเลยคะทำแผน sell เข้าไป แต่ถ้าเกิดว่านะคะ อันนี้คือfor your information นะคะ ในโครงสร้างฝั่ง sell ในส่วนที่เป็น H1 นะคะอ่ะขอลบก่อนนะ ในโครงสร้างนะคะของฝั่ง sell ที่เป็นในส่วนของ H1 นะ ก็คือเขาทำอะไรคะทำ lower high ลงมาเรื่อยๆ ถูกปะแต่จะเห็นว่าอะไรคะ แต่จะเห็นว่าตรงนี้น้องเขาก็ทำไมคะ ยก low ขึ้นไปเรื่อยๆ เหมือนกัน ซึ่งเป็นพฤติกรรมของฝั่ง uptrend ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ย โซนเนี้ยถ้าเกิดนะคะ ถ้าเกิดน้องเขาเนี่ยswap ขึ้นไปแบบนี้ โดยที่ทำแท่งเทียนเนี่ยยืนปิดเหนือขึ้นไปแบบนี้ ตรงเนี้ยจะกลับเป็นแนวต้านอีกที ถ้าย้อนลงมาแบบนี้เราจะย่อแล้ว B ขึ้นไป โอเคไหมแต่ว่าอันเนี้ยในเคสนี้นะคะ น้องเขาไม่ได้ทำแบบนั้น น้องไม่ได้ทำพฤติกรรมแบบนั้นนะคะ น้องเกิด rejection เกิดขึ้น เกิดการปฏิเสธราคาเกิดขึ้น และมีอะไรคะ มี engulfing เกิดขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นแล้วน้องยังคงทำแนวรับนี้เป็นแนวต้านที่ดี เพราะว่าอะไรคะ เขา swap ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้นะคะ ต่อให้เขาอะไรคะ ต่อให้เขายก low ขึ้นไป แต่ว่าในโซนที่เป็นแนวต้านเนี่ย เขาไม่ได้ swap ขึ้นไป ดังนั้นแล้วนะคะ เราก็เลยเข้า sell ในอันนี้ H1 เนี่ย เสียโครงสร้างในฝั่งอะไรเอ่ย ฝั่ง S แล้วใช่ไหมไม่ใช่H1 เนี่ย เสียโครงสร้างในฝั่ง B แล้ว เสียโครงสร้างในฝั่ง uptrend เพราะว่าอะไรคะ ตรงนี้คือสวิงตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ ตรงนี้คือสวิงนะคะ ตรงนี้คือสวิง และสวิงถูก swap ลงมาใช่ไหมตรงนี้เกิดอะไรคะ change of character ถูกปะเออ เพราะฉะนั้นแล้วเสียโครงสร้างในฝั่ง up trend เรียบร้อยแล้ว เสียโครงสร้างในฝั่ง up trend แปลว่าอะไร แปลว่า down trend กำลังมา downtrend กำลังเข้าครอบงำแบบนี้นะคะ downtrend กำลังเข้าครอบงำนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่น้องจะมา test ในฝั่งนี้ เราก็เลยโฟกัสในส่วนที่เป็นฝั่งหน้า sell นะคะ แล้วก็โซนนี้นะ โซนเนี้ย เนี่ย โซนเนี้ย key level ของเราเนี่ย ไม่เคย test ไม่เคย test ในส่วนที่เป็นอะไรคะ อันนี้ก็คือการมา test ในครั้งที่ 1 นะคะ การมา test ในครั้งที่ 2 และอันนี้คือการเข้ามา test ในครั้งที่ 3 และถ้าให้สวยเนี่ยน้องจะต้องหลุดใน low ที่สำคัญที่เป็น key level ในแนวรับของเราเนี่ยลงไปให้ได้นะ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะทำไมถึงเข้า sell ในโซนนี้นะคะ ก็คือตรงนี้นะ เมื่อวัดระยะฟิโบนัชชีนะคะ ก็คือจะเป็นโซน 61.8 พอดี เป็น Fib level นะคะ ที่ 61.8 เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลยคะโฟกัสที่จะน้องเขาก็จะย่อลงมาประมาณ 85%น้องเขาก็น่าจะย่อ ใช้คำว่าน่าจะย่อนะคะ น่าจะย่อนะ เพราะว่าเราดีลกับเรื่องของ uncertainty ใช่ไหม เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเราต้องอะไรคะ มีการทำ risk management ก่อนที่เราจะเข้าเทรดเสมอ และต้องมีอะไรคะ มี SL นะ เราต้องมี SL นะอ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เราก็ได้ความรู้มาเรียบร้อยแล้ว คืออะไรคะ ข้อแรกคืออะไรคะ น้องทำ lower high ข้อที่2อะไรคะ H4 4 ชั่วโมงเนี่ย คือมีสัญญาณ ใช้คำว่ามีสัญญาณนะคะ มีสัญญาณของฝั่ง downtrend มีสัญญาณของฝั่ง downtrend นะคะ ข้อที่ 3 นะคะ ก็คือ H1 เนี่ย อ่ะเบรกโครงสร้าง change of character เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้ว H1 เนี่ย เราก็เห็นน้องเขาทำไมคะทำ break of structure ด้วย ก็คือทำอะไรคะทำ lower low ที่ต่ำลง เพราะฉะนั้นการที่น้องเขาย้อนมา test retest นะคะ ใน key level ใน key level นะคะ ที่อะไรคะ Fibo Fibo 61.8 ตรงนี้ต้องโฟกัสหน้าอะไรแล้วคะหน้า S เนาะมีอะไรอีกไหมมีอะไรเพิ่มเติมไหมอ่ะอันนี้เราจะไม่เห็นนะก็คือ ถ้าเราลงไปดูนะคะ เพื่อนๆอาจจะย้อนไปดูที่ Trading View ก็ได้นะคะ ในวันที่ 4 นะ ในวันที่ 4 อันนี้หน้าเทรดคือวันที่ 4 นะคะใน M30 นะคะ ก็เกิดอะไรคะ เกิด bear div ด้วย เกิด bear div ด้วยวันหลังจะพาไปดูนะวันนี้พอดีทำกราฟ Divergence นะคะทำกราฟมาเรียบร้อยแล้วก็เลยไม่ได้พาไปดูนะ เนี่ย 6 ข้อนี้ที่เราวิเคราะห์ออกมาแล้ว เราถึงได้เลยคะเทรด entry ตรงนี้ โอเคไหม ใครที่ ยังไม่มั่นใจ ยังไม่แน่ใจ ค่อยๆดู แล้วก็ค่อยๆสังเกตพฤติกรรมของกราฟไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็ได้ RR ที่ 12.97 นะ ก็คือเข้าเทรดตรงนี้นะคะ เข้าเทรด entry ตรงนี้นะ แล้วก็ stop loss อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็มา TP ที่เส้นนี้มา TP นะคะ ก็ได้ RR นะ RR บวก 12.97 แบบนี้เลย อันนี้ไม่ได้โมนะ อันนี้ไม่ได้โมก็คือ อันนี้เทรดจริง อันนี้เทรดจริง อันนี้ไม่ได้โมนะคะ ดูจากที่ อันนี้ก็ได้นะ เห็นปะคะ เนี่ย แล้วก็ลงมาถึง 38900 ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะนำความรู้พวกนี้นะคะ ไปต่อยอดนะ นำความรู้ ตรงนี้นะคะ ที่มาอธิบายนี้ไปต่อยอดนะ ว่า เราสามารถมองกราฟ เราสามารถที่จะวิเคราะห์หลังที่กราฟเนี่ยเกิดขึ้นได้หรือเปล่านะคะ ถ้าเพื่อนๆจะยังไม่สามารถที่จะวิเคราะห์กราฟที่มันเฉลยแล้วที่มันเกิดขึ้นได้แล้วเนี่ย ตอนที่เข้าเทรดจริงๆเนี่ย อาจจะทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นนะคะก็อย่าลืมที่จะหาเวลาฝึกฝน แล้วก็ทำการบ้านทำ backtest นะคะ อ่านกราฟเยอะๆ ดูกราฟบ่อยๆนะ แบ่งเวลาให้กับ เรื่องของการเทรด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตามเรียนรู้กับโค้ชกับกูรูต่างๆนะคะ หรือว่าติดตาม channel นี้ไว้นะคะ ก็เป็นอีก channel หนึ่งนะที่เราจะออกมาแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยนำไปต่อยอด แล้วก็พัฒนาองค์ความรู้ต่อไปนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามมานะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ